สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimi the tarot ค่ะและคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีเมถุนนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะสามารถเลือกดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะมาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะขอเช็คพลังงานในปัจจุบันกันค่ะว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างดูเหมือนว่าคุณนะคะได้มีการพูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่นะคะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ลับๆที่ไม่ได้มีใครรู้ค่ะตอนนี้คุณรู้สึกมั่นใจแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไม่อยากเก็บเป็นความลับอีกต่อไปค่ะขอดูทิศทางความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้กันบ้างนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแล้วก็มั่นใจกับเราพอสมควรเหมือนกันนะคะเหมือนกับเขาพร้อมที่จะดูแลเราอะค่ะถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวเราเองก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่สามารถพัฒนาไปได้แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจนะคะแต่บางทีตัวเขาก็แอบคิดนะคะว่าตอนที่พัฒนากันไปแบบเงียบๆไม่ได้มีใครรู้อะค่ะตัวเขาเองรู้สึกว่าสบายใจดีแล้วก็ไม่รู้สึกเป็นกังวลอะไรนะคะถ้าอยากบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับความรักของคุณในเดือนนี้ค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าเวลาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะการเปิดเผยความสัมพันธ์นะคะอยากจะให้พูดคุยแล้วก็ตกลงกันก่อนนะคะหาทางออกร่วมกันหรือว่าปรึกษากันก่อนนะคะถ้าให้พูดง่ายๆนะคะไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์ที่กำลังพัฒนาไปได้ดีนะคะมันอาจจะมีจุดที่พัฒนายากหรือว่ามีความไม่เข้าใจกันหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราคิดมากในอนาคตได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดดีๆก่อนนะคะที่จะทำอะไรค่ะลองปรึกษากันก่อนค่ะมาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรไหมเกี่ยวกับความรักของเราและเขาค่ะ จากหน้าไพ่นะคะค่อนข้างจะดูดีนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ถามถึงเขาอะค่ะ จะขึ้นไพ่เหรียญมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิงเหรียญหรือว่าอัศวินถือเหรียญนะคะ บ่งบอกได้ว่าเขามีความจริงใจนะคะ แล้วก็ชอบที่จะ take care ดูแล โดยเฉพาะ take care ดูแลตัวเราเองอะค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันราบรื่นมากขึ้น หรือว่ามีความสุขมากขึ้น ไพ่อยากแนะนำอะไรมาดูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ ค่อยๆพัฒนากันไปค่ะ อาจจะมีบ้างนะคะที่มาๆหายๆหรือว่าเงียบไปบ้างอะค่ะ เราแค่แสดงความชัดเจนนะคะ ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาอะค่ะ แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์นะคะ มันจะพัฒนาไปเอง หรือว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นของมันเองนะคะ มาดูกันบ้างนะคะว่าสำหรับชาวราศีเมถุนที่โสดสนิทไม่ได้มีใครในตอนนี้อะค่ะ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมในเดือนนี้ ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับราศีเมถุนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ตัวคุณเองค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ บางคนดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ก็เลยทำให้มีหลายๆความสัมพันธ์ หรือว่ายังมีหลายคนนะคะ อยากจะเข้ามารู้จัก หรือว่าอยากจะมาสานสัมพันธ์กับเรานะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ค่ะ จะเป็นในรูปแบบที่ยังไม่ผูกมัดกันสักเท่าไหร่นะคะ เน้นไปที่ความสัมพันธ์ทางกายค่ะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่หลงใหลได้ปลื้มกันนะคะ ก็ไม่ใช่อะไรที่เลวร้ายนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ ก็เริ่มสานสัมพันธ์จากการชอบกันที่หน้าตา หรือว่าลักษณะภายนอกนะคะ แต่หลังจากที่รู้จักกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันดีมัน work อะค่ะ ก็ค่อยๆพัฒนากันไปได้ค่ะ แล้วคนที่คุณพบเจอในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันค่ะแต่ว่าให้ระวังนิดนึงนะคะ ก็คือว่าคนที่เราได้พบเจอในเดือนนี้อะค่ะ บางคนอาจจะพบเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่าคนที่ไม่โสดได้นะคะ ก็คือว่ามีความรู้สึกดีให้แก่กันนะคะ แต่ว่าก็ต้องสืบดีๆนะคะ ว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า แล้วเขามาหลอกเราหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ จะได้ไม่เสียใจทีหลังนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่า ไม่ต้องรีบร้อนอะไรค่ะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอคนคนนั้นของเราเองนะคะคนที่เหมาะสมแล้วก็เพียบพร้อมนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเรามีความสงสัยอะค่ะว่าเราจะเลือกใครดีหรือว่าเลือกคนไหนดีเข้ามาในชีวิตนะคะอยากจะให้เลือกคนที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นนะคะคนที่พยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วก็วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะไม่ใช่คนที่มีเจ้าของมาก่อนหรือว่า คนที่มีความสัมพันธ์เดิมๆอยู่แล้วแล้วก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคนโสดค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ความรักของคนมีคู่กันเลยนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะมาดูกันค่ะว่าตอนนี้พลังงานปัจจุบันของคุณเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าจับพลังงานไม่ได้เลยอะค่ะบางคนนะคะคนที่มีคู่อะค่ะบางคนก็มีคู่ที่ห่างๆกันไปไม่ค่อยได้พูดคุยกันหรือว่าต่อกันไม่ติดในเรื่องความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหรือสถานการณ์ตอนนี้คืออะไรกันแน่ค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะก็มีความพยายามนะคะที่จะปรับตัวเข้าหากันหรือว่ากำลังชั่งน้ำหนักอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะตัวคุณเองตอนนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะแค่เขาดูแลเราในฐานะแฟนหรือว่า ถ้าเกิดว่าเขาดูแล take care เราดีอะค่ะ เราก็ ไม่ได้ขออะไรไปมากกว่านี้เราก็รู้สึกว่าพอใจแล้วสบายใจแล้วอะค่ะ ขอดูกันบ้างนะคะว่าความรักในเดือนนี้อะค่ะจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ในปลายเดือนนะคะมันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะหลังจากที่เราอะค่ะทนมานานแล้วก็รู้สึกว่ามันคงพัฒนาอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วแล้วก็เหมือนเราพยายามทำมาทุกวิถีทางแล้วอะค่ะไม่ว่าจะตามสืบตามส่องนะคะหรือว่าปรึกษาใครต่างๆหรือแม้กระทั่งทำตัวให้นิ่งให้เงียบนะคะ มันก็เลยมาถึงจุดที่เราจะต้องตัดสินใจหรือว่าทำอะไรให้เด็ดขาดในความสัมพันธ์ค่ะ งั้นเรามาดูกันนะคะว่าความคิดแล้วก็ความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันในเดือนนี้อะค่ะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีเมถุนกันก่อนเลยค่ะ สำหรับตัวชาวราศีเมถุนเองนะคะมีความเครียดคิดมากนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงที่เราเจออยู่ตอนนี้นะคะตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะเผชิญความท้าทายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะมันก็เลยทำให้คุณนะคะต้องอยู่กับความเครียดความคิดมากอยู่นะคะ แต่คุณก็ไม่ละความพยายามนะคะที่จะทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรา สำหรับตัวเขานะคะเหมือนกับว่า มี2กรณีนะคะ1คือเขามีคนในใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขารักมากเป็นคนในฝันแล้วก็เป็นคนที่เขาอยากจะมอบ offer อะไรต่างๆให้นะคะ กับ2นะคะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นเราอะค่ะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกดีด้วยนะคะแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจเขาเช่นคนเก่าๆหรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆที่เขายัง ตัดขาดไม่ได้หรือว่าตัดใจไม่ได้อะค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าตัวเราเองอะค่ะไม่ตัดสินใจแล้วก็ไม่ทำอะไรให้เด็ดขาดนะคะตัวเราเองก็จะต้องพบเจอสถานการณ์นี้ต่อไปนะคะก็เลยคือว่ามีเรื่องให้เครียดคิดมากแต่ว่าภายนอกแสดงออกว่ามีความสุขดีอะค่ะ แล้วเราควรทำตัวยังไงบ้างคะในสถานการณ์ที่กำลังพบเจออยู่ณตอนนี้ค่ะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าเป็นสถานการณ์ที่มีมือที่3หรือว่ามีมือที่3เข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังอดทนอยู่หรือว่ารอคอยอยู่ว่า จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนตัดสินใจอะค่ะ ตัวเราเองนะคะจะเป็นฝ่ายที่เจ็บค่ะ เพราะว่าตัวเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่ตัดสินใจอะไรเร็วๆนี้นะคะ เหมือนกับว่า ถ้าเราโอเคกับสถานการณ์นี้หรือว่าเรายังไม่รู้อะค่ะ เขาก็จะให้สถานการณ์นี้ดำเนินต่อไปค่ะ ไพ่มีอะไรอยากแนะนำชาวราศีเมถุนไหมคะเกี่ยวกับความรักของคุณในเดือนนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าถ้าเรานะคะเลือกที่จะ ไม่จบอะค่ะ เราก็อาจจะพบกับความเสียใจนะคะ เขาก็เลยอยากจะให้เราเข้มแข็งแล้วก็เชื่อมั่นของตัวให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าอยากให้เรามีความมั่นใจแล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์นี้มันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่มีจุดสิ้นสุดหรือว่าสถานการณ์นี้ก็ยังไม่จบง่ายๆค่ะ ถ้าอยากแนะนำอะไรไหมคะ เขาอยากให้คุณกลับมารักตัวเองแล้วก็เยียวยาตัวเองก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไปค่ะ มาดูกันค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม ถึงมันจะยากหน่อย ถึงมันจะลำบากหน่อยอะค่ะ ก็ต้องตัดสินใจที่จะเดินออกมานะคะ ถึงไม่จบความสัมพันธ์กับเขาอะค่ะ อย่างน้อยก็เดินออกมาเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับตัวเอง หรือว่าทำอะไรดีๆให้กับตัวเองก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะทุกข์ใจแล้วก็ตรอมใจนะคะ แล้วคนที่จะเสียทุกอย่างไปก็คือเรานั่นเองค่ะ